มิตรภาพสำหรับนักตกปลาเพิ่นนะครับ
เปิดร้านขายเหยื่อครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
กระเป๋าโดเรมอน
ของแท้นี่ของแท้ครับของแท้ ได้แล้วครับตัวแรกตัวแรกนะครับพี่น้อง นี่ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับที่คิดถึงนะครับทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับพ้อกันอีกแล้วนะครับก็ผมนะครับหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนนะครับมื้อนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับมาตกปลานะครับพี่น้อง นะครับมาเบิ่งนะครับพี่น้องสิได้ตัวได้ตอนบ่นะครับก่อนสิไปเบิ่งนะครับฝากกด subscribe นะครับกดติดตาม ให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิป นะครับไปไปเบิ่งนะครับพี่น้อง มาพอพระเอกในคลิปก่อนนะครับที่เพิ่นได้ปลาก้อนหมูนะครับ จากเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังครับนั่งโกโจอยู่นะครับกำลังเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนหยังนะครับ จากมันสิกินอะไรปลากันได้พี่น้อง นี่นั่นเลยครับ <laughs> เออ นะครับเพิ่นนะครับเสี้ยนเพิ่นบ่ทันลงมานะครับ พี่น้องนะครับ จังเสี้ยนต้นเพิ่นก็ว่าสิลงมาอยู่นะครับถาเบิ่งพี่น้อง นะครับถาเบิ่ง ถาชมนะครับไผ สีมานมือนี่นะครับ แต่ว่ามีแล้วนะครับ มีคนมา ตกกันนะครับ ฟังฟังทั้งพุ่นพี่น้องนะอยู่ไกลนะครับ อาจสิ มองบ่เห็นนะครับ นะครับ หลายคนอยู่นะครับ พี่น้อง อยู่ฟังทั้งพุ่นครับ เป็นเป็นเป็นอาณานานะครับ นาฟ้ายนะครับ ฝั่งทั้งพุ่นนะครับทั้งนี้เป็นหลังนะครับทั้งนี้ได้เปรียบนะครับ มีสะพานนะครับ แต่ว่าป่ามีบ่มีนะอีกเรื่องนึงนะครับพี่น้องอ่ะ นะครับ
เส้นใหญ่บนบ่
เส้นใหญ่บ่นี่ถือว่าใหญ่
เสียงเส้นเอ็น ก็บ่ถือว่าใหญ่แต่ว่าอยู่กับคันมัน คันมันแข็งเนี่ย
ต้องอ่อนแม่นี่ดอกว่าเขาตีจนดังปุ๊บเนาะ นั่น โอ้ยอยากเห็นแน่เลยดอกเว้ย
ถือว่าไม่ไม่จะเด้
อะไร บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้เป็นกะทิเก่า
กะทิเกาหลี
อืมกะทิจีน จีนด้วยล่ะ กะทิจีนนี่นี่
อันนี้ก็สิบสี่กรัมมันเป็นตีไก่
ก็จังว่ะ
สิบสี่กรัม ฟังว่าผิดไหม
นะครับตอนนี้ ศูนย์ร่วมเซียนเบ็ดกำลังเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง เซียนเบ็ดเซียนเบ็ด นะครับ
ฟังว่าผิดสองต้อง
ครับครับ
เขาบ่รู้ว่า
จัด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 ไปเอาขึ้นตัวแรกครับเมื่อนี่ <laughs> ไปสิเป็นพระเอกเอาขึ้นตัวแรก ไม่ยังแต่คือ ลูกน้ำตามตามมาเท่านั้น นี่คือรายการมิตติ้งนะครับ บุฟเฟ่ บุฟเฟ่เหยื่อ
เปิดร้านขายเหยื่อครับ
โอ้โหนะครับพี่น้อง มิตรภาพสำหรับนักตกปลาเพิ่นนะครับ
เปิดร้านขายเหยื่อครับ
ครับผมครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย นี่
กระเป๋าโดเรมอน
นะครับของแท้ครับของแท้
แล้วก็ตีลงออก
ตัวแรกนะครับตัวแรกใครเนี่ยจะได้ตัวแรก
ไอ้จับกะดีมาเด้อหลายอยู่เนี่ย
ซื้อไปสำรองไว้ขาดซ้ำตัวหนึ่งวันนะ สินค้ามีมากมาย
โอ้มันหนืดโพดเนี่ยมันหนืดนะครับต้องปรับความตะปูนออก
เป็นพระเอกนะครับพี่น้อง นะ <laughs> ครับตัวแรกนะครับพี่น้อง
หงายท้องมาเลย
โอ้ นะครับ ได้แล้วครับตัวแรกตัวแรกนะครับพี่น้อง นี่
มลุดมลุด หงายท้องมาแล้วหงายท้องมาแล้ว
โอ้ นะครับพี่น้อง เซียนนะครับเซียนเพิ่นเคยได้ตัวแรก <laughs> อาทิตย์ก่อนนะอาทิตย์นี้ก็ได้ตัวแรกกันนะครับ เอ้ยนะครับ ของแท้ครับของแท้ยกมือนะครับยกมือนะยกมือนะนี่นะครับตัวแรกนะครับ นี่
ยังไม่ให้ในไทยอยู่สิตกลง
โอ้ครับเยี่ยม
ให้มูไทยน้ำบ่
โอเคครับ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 โอ้โห
ท่านหากล่องเนาะยกไปไทยน้ำกัน
นะครับ
เอาทีให้ไปท้ายพูดแล้วพูดได้สิก้อท้ายกัน
<laughs> มามามาไทย
ตัวแรกในวันนี้
ตัวแรกในวันนี้ขึ้นแล้วนะครับ
ขึ้นแล้วครับ อันนี้ก็ฟูแล้วครับ
อืม เป็นพระเอกทุกอาทิตย์นะครับตัวแรกทุกอาทิตย์นะครับ โน่นครับคนที่สองของอาทิตย์ก่อนนะครับ <laughs> นะครับอาทิตย์นี้ดูนะครับ
ยังแห้วอยู่
<laughs>
มาซื้อเหยื่อนี่เลย
โอ้
อื
เหยื่อนี้ก็ขอเขามา
ม <laughs> เหยื่อเขาเราหมาน ตัวแรกนะครับพี่น้องตัวแรกขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องนะครับ
ตัวนั้น
กะ กับคนเก่านะครับของอาทิตย์ก่อนนะครับ คนเก่าของอาทิตย์ก่อนนะครับเอาขึ้นคือเก่านะครับพี่น้อง นะครับเอาขึ้นเลยนะครับตัวที่สองนะครับฝั่งโน้นนะครับพี่น้อง นะครับ ตัวที่สองครับตัวที่สองนะครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ โอ้ย มือหันหาโตมือหันแต่ว่าหลายคนแต่ว่าหลายคนแต่ว่าขอได้สองโตอยู่มือนั่น
น่า
แต่ดีนี่แหละ
ตัวใหญ่อยู่บ่
มือนี่
บ่ได้ไปใหญ่อยู่บ่ ปลาเนี่ย
บนหอดหรอ อยู่วังเจ็ดแปดนี่ละ
เออ
หกเจ็ดแปดประมาณนี้ละ พี่น้องทีมงานหากินมานมากนะครับแต่ว่าหันถือเบ็ดครับมือนี่ อ่ามาเบิ้งมาเบิ้งเนี่ยมือแรง นะครับ เป็นยังไง โอ้ผลใส่เกือบบูดมาน้ำตัวนี้ เนี่ย ว่าท่านขึ้นมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้ป่าใหญ่
ไม่ได้ม้วนเอา
โอ้โห ทีมงานหากินมัน
ครับ
โดนกักคนยากงานตี้หัวแต่เห็น
สาวอะไรดึงเลยสักที
เป็นผม
เมื่อยแล้วนี่เลยขอท่าหรอกเนี่ยแน่เลย ต้องเตะทั้งปลาบัว ใช่แล้วผมหมอ ปัญญาเลยครับ
เขานะหิวขึ้นหิวขึ้นเนี่ย
ยังไงที่บอกแล้วมัน
แม่ นะครับพี่น้อง ตอนนี้ค่ำนะครับพี่น้องเมื่อนี้รู้สึกว่าสีฟ้านะครับพี่น้อง นะครับ แต่เห็นปลาขึ้นนะสามตัวนะครับพี่น้องสามตัวนะครับเมื่อนี้นะครับอยู่ฝั่งบนนะครับพี่น้อง สามตัวนะครับกิน ปลายางทั้งนั้นนะครับพี่น้อง ส่วนผมนะครับ แห้วครับเมื่อนี้ <laughs> นะครับ แห้วแช่แข็ง นะครับผม นะครับ จังใดนะครับก็ฝากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง นะครับ กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกคอมเมนต์ทุก sub นะครับที่ ซอยกดซอยคอมเมนต์ในช่องหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนนะครับพี่น้องนะ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันเพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องนะครับผม